HyperPixel สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL กับผมวรชาติสดศรีนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมฮิลตันสุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเชิญจากบริษัท Xiaomi ประเทศไทยนะครับ ให้มาร่วมงาน launch ผลิตภัณฑ์สินค้ากลุ่มใหม่ของ Xiaomi นะครับ นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือในกลุ่มที่ชื่อว่า Redmi นะครับ Redmi เนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือแบรนด์ลูกของแบรนด์ Mi อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งแบรนด์ Xiaomi เนี่ยเขาจะมีกลุ่มสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็น Mi เจียเป็น Mi แล้วก็ Redmi แต่ว่าในกลุ่มของโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยก็จะมีแบรนด์ที่ชื่อว่า Mi เอ็ม ไอ เนี่ยนะครับ Mi หรือ Mi แล้วก็จะมีตัว Redmi นั่นเองครับ ซึ่งในครั้งนี้การเปิดตัวเนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นที่หลาย ๆ คนน่าจะติดตามข่าวสารมาพักใหญ่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันวางขายไปแล้วทั่วโลกถึง หนึ่ง ล้านเครื่องนะ แต่มันยังไม่มาวางขายที่ไทย ซึ่งตอนนี้ฝันที่เป็นจริงก็มาแล้วนะครับ เพราะเป็นรุ่นที่ทุกคนทราบดีนะว่าเป็นรุ่นค่าเรือธงคือสเปคเทพหลักหมื่น แต่ว่าในราคาหลักพันนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์ได้เห็นได้ลองจับเครื่องจริง ๆ นะครับ กับเจ้าตัว Redmi Note เจ็ด นั่นเองครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในกลุ่มของ Xiaomi เนี่ยก็ยังมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็น Mi Ecosystem ด้วย ซึ่งวันนี้ก็จะเปิดตัวให้เราได้รู้จักกันในงานในครั้งนี้ด้วยแล้วกันสำหรับผลิตภัณฑ์ที่จะเปิดตัวในวันนี้นะครับจะน่าสนใจอย่างไร ราคาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย จะถูกแค่ไหนมีโปรโมชั่นอะไรบ้างที่น่าสนใจ วันนี้ได้ติดตามได้รับทราบข้อมูลอย่างเต็มที่แน่นอนครับสำหรับใครที่เป็นแฟน Xiaomi ห้ามพลาดคลิปนี้แน่นอนครับ แล้วไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับตอนนี้เตรียมเข้างานละบ๊ายบาย แล้วตอนนี้นะครับโทรศัพท์ที่อยู่ในมือของผมตอนนี้ก็คือ Redmi Note เจ็ด นะครับ ซึ่งในที่สุดก็เข้าไทยจนได้นะครับ หลังจากวางจำหน่ายในออนไลน์เนี่ยเรียกได้ว่าวางจำหน่ายล็อตไหนก็หมดภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็ตอนนี้มียอดจำหน่ายนะครับทั่วโลกสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านเครื่องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใครหลาย ๆ คนที่เคยได้ยินกิตติศัพท์ของเจ้าตัวโทรศัพท์ ระดับเรือธงในราคาเรียกว่าล้มเรือยักษ์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้มาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะวางจำหน่ายในครั้งแรกเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม แล้วก็มีโปรร่วมกับ Lazada แล้วก็ เอ ไอ เอส ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือตัวนี้เนี่ยวันนี้มีเปิดตัวสินค้าของMi ด้วยกันนะครับถึง สาม ตัวนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือ Redmi Note เจ็ด แล้วก็เจ้าตัวนี้เลยครับเป็น Mi Bluetooth Compact Speaker ทู นะครับซึ่งตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นโอ้โหอุปกรณ์สำหรับวัยรุ่นยุคใหม่ที่ราคาถูกมาก ถูกจนแบบช็อกเลย ไล่มาเองทีละตัวเลยดีกว่า ตัวโทรศัพท์ Redmi Note เจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ หกจุดสาม นะครับ ซึ่งเป็น Corning Gorilla นะครับมีการเจียขอบมน นอกจากนั้นฝาหลังเนี่ยก็ยังเป็น Corning Gorilla ด้วยเหมือนกันนะ เอ้ย สุดยอด ไม่ได้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเจ้าตัวนี้มาพร้อมกับระบบประมวลผลครับ เรียกได้ว่าเจ๋งมาก ๆ ก็คือ Snapdragon หกหกศูนย์ เอ ไอ อี นะครับ ซึ่ง เอ ไอ อี เนี่ยตัวนี้เป็น Clock Speed สองจุดสอง ครับ ไม่มีการ drop speed แต่อย่างใด แล้วก็ยังมีสเปคแรมนะครับให้เลือกถึงสามจิก สี่จิก รวมไปถึงตัวพื้นที่หรือ ROM เนี่ยสามสิบสองจิก หกสิบสี่จิก แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกะไบต์นั่นเองครับ ในขณะเดียวกันตัวนี้นะครับมานี่เลยครับ ปริงกล้องคู่ข้างหลังครับ ซึ่งกล้องคู่ตรงนี้เนี่ยให้ความละเอียดสูงถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ฟังไม่ผิดนะฮะ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล โห โคตรใหญ่อะไฟล์ใหญ่มาก ใหญ่สว่างยิ่งกว่า Mi แปด ซึ่งเป็น หนึ่งจุดสี่ ไมครอน และจะเป็น Dual Pixel นะครับ ซึ่งทำให้การโฟกัสเนี่ยแม่นยำมากขึ้น ตัวนี้เป็นระบบกันสั่นแบบ อี ไอ เอส นะครับ แล้วก็มี f-stop สูงถึง หนึ่งจุดแปด นั่นเอง ซึ่ง f-stop หนึ่งจุดแปด ทำให้ถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้สุดยอดมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยตัวกล้องก็จะเป็นระบบ เอ ไอ นะครับ ซึ่งจำลองจากรูปแบบการถ่ายภาพเนี่ยสูงถึง ยี่สิบเจ็ด แบบเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันที่ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเนี่ยฮะ เป็น drop แบบเป็นรูปตัว U เล็ก ๆ แบบนี้เนี่ยเห็นไหมเป็น drop เป็นรูปตัว U เล็ก ๆ แบบนี้ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นกล้องตัวเดียวนะครับสำหรับกล้องหน้า แต่ว่าเป็นกล้อง เอ ไอ นะครับทำให้สามารถถ่ายภาพแบบ Portrait หรือก็การ Recognition การสแกนใบหน้าแบบ สาม ดี เนี่ยทำได้หมดเลย ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ อีกหนึ่งสิ่งที่บอกเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของ Redmi เลยนั่นก็คือเรื่องของการให้แบตเตอรี่ครับ ใครที่บ่นว่าแบตเตอรี่หมดบ่อยนะครับ ตัวนี้สุดยอดเพราะให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ สี่พัน มิลลิแอมป์เนี่ยแน่นอนแบตเตอรี่เยอะขนาดนี้ใช้ได้นาน แต่เวลาชาร์จก็จะนานใช่ไหมล่ะ ไอตัวนี้ให้มาเป็น Quick Charge สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับ ซึ่ง Quick Charge สี่จุดศูนย์ ก็ช่วยคุณชาร์จแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตแบบ ยู เอส บี Type C ครับ ซึ่งพอร์ตแบบ ยู เอส บี Type C นี่ก็เรียกว่าทำงานเชื่อมต่อได้ค่อนข้างรวดเร็ว โอ ที จี โอ ที จี ใช้ได้หมด แต่สิ่งที่มันพิเศษนะครับ ก็คือถึงแม้จะเป็น ยู เอส บี Type C เหมือนแบรนด์อื่นๆ แต่เขายังคงเอกลักษณ์เก็บหูฟังไว้ให้นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ สามจุดห้า นะครับ เป็นหูฟัง สามจุดห้า มิล ซึ่งสามารถใช้ฟังเพลงแล้วก็ชาร์จแบตไปในตัวได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันนะครับ ด้านบนนี้นะครับจะเป็นนี่เลยฮะที่เห็นเป็นปุ่มสีดำเล็กๆตรงด้านบน ตรงนี้จะเป็นตัวอินฟราเรดนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันของพวกเรือธงนั่นเอง ปกติมือถือราคาถูกจะไม่มีนะครับ อันนี้มีมาให้สามารถใช้ควบคุม TV air condition หรืออะไรต่างๆที่ใช้รีโมท ตัวนี้สามารถใช้งานตรงนี้ได้เลย ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเห็นมีความจุได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์เนี่ย ตัวนี้ยังสามารถใส่นะครับเป็น micro เอส ดี ได้นะครับสูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์ เรียกได้ว่าโหสเปคจัดเต็มมากๆ ในขณะเดียวกันเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะว่าตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบต่างๆ เช่นการรองรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับเพื่อให้ประสิทธิภาพการเล่นเกมเนี่ยสูงได้มากกว่าปกตินั่นเอง และยิ่งถ้าใช้กับโหมด game mode ด้วยโอ้โหมันยิ่งอัดสเปคแล้วก็ความแรงได้แบบว่าเพื่อเกมที่เราอัปโหลด หรือระบุชนิดเกมเข้าไปเนี่ยมันจะรักษาเสถียรภาพของโปรแกรมเกมนั้นนะแบบเต็มประสิทธิภาพสุดยอดมากๆนะครับซึ่งกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้นะฮะจากความละเอียดไม่ได้สูงมากนะครับกล้องหน้าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ล้านเมกะพิกเซล แต่ว่า f-stop จะอยู่ประมาณ เอฟ สอง นะครับนะฮะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าพอใช้สำหรับการใช้งานอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็น เอ ไอ ไงเพราะฉะนั้นกล้องของ Xiaomi เนี่ย หลังๆเนี่ยมีเนี่ยเขามีการดีไซน์กล้องให้มันคุณภาพสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องของการเลี้ยง เอช ดี อาร์ ซึ่งสมัยก่อนจะเป็นบวกลบหนึ่ง stop เดี๋ยวนี้ เอช ดี อาร์ ของมีก็สามารถทำได้มากกว่าหนึ่ง stop ทำให้ภาพเนี่ยเก็บ detail ทั้งในส่วนมืดและส่วนสว่างได้มากกว่าปกติ สุดยอดมากๆ และยิ่งพอกล้องมีความละเอียดสูงถึง สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซล โอ้โห ทำอะไรก็ได้อะเออซึ่งมันใหญ่มากๆนะฮะ ซึ่ง สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซลนี่สุดยอดมาก ตัวนี้มีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ ที่เห็นอยู่ในมือของผมตอนนี้คือตัว Space Black ครับ Space Black ก็คือสีดำนั่นเอง ส่วนตัวที่สองเนี่ยจะเป็นสีพิเศษนะครับ จะเป็นสีข้างบนออกม่วงๆ ข้างล่างเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ชื่อ Neptune Blue ครับ ซึ่งก็ถูกตั้งโดยแฟนคลับของชาว Xiaomi นั่นเอง แล้วก็มีส่วนที่เป็นด้านบนสีม่วง และข้างล่างเป็นสีออกแดงๆนะครับ อันนี้เป็น Nebula Red ครับ ซึ่ง สาม สีนี้จะถูกจัดจำหน่ายในประเทศไทยนั่นเอง สุดยอดมากๆ ในขณะเดียวกันนะครับ ตอนนี้ใครหลาย ๆ คนที่กำลังสนใจเรื่องของราคา บอกไว้ก่อนเลยนะครับ Redmi Note เจ็ด สเปคเทพขนาดนี้ออกมาในราคาที่ถูกมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าราคาจะจำหน่ายเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้แม่เจ้า ถูกแบบไม่น่าเชื่อ คือผมยังนึกว่ามันประมาณ หกพัน กว่าบาทด้วยซ้ำอันนี้ราคาเต็มนะครับ ในสเปคสามจิก แล้วก็มีรอม สามสิบสองกิกะไบต์คิดดูนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ขนาดนี้สุดยอดมาก แล้วผมเนี่ยใช้มีอยู่ผมบอกได้เลยว่ากล้องมันไม่แย่นะ กล้องมันโอเคมาก ๆ เลย นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อผ่านออนไลน์อย่าง Lazada นะครับ หรือซื้อผ่าน เอ ไอ เอส หรือซื้อกับช็อป Xiaomi ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีทั่วประเทศแล้วนะครับ เขาสามารถที่จะให้ประกันนะครับ ไม่ใช่ สิบสอง เดือนนะครับ สิบแปด เดือน โอ้โห ประกันบ้าบออะไรตั้ง สิบแปด เดือนเรียกได้ว่าใช้เครื่องปีครึ่งอ่ะ คุณต้องคิดดูนะถ้าคุณใช้เครื่องปีครึ่งแล้วยังซ่อมให้ฟรีดูแลให้คุณอย่างดี ถ้าไม่ทำตกแตกหักเสียหายตกน้ำนะ คุ้มมากๆกับประกัน สิบแปด เดือน เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกโอ้โหแบรนด์นี้กลัวพังง่ายกลัวใช้แล้วอย่างนั้นอย่างนี้ ผมบอกให้เลยประกัน สิบแปด เดือนสบายใจแน่นอน แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานบริการนะครับศูนย์ซ่อมจำหน่ายของ Xiaomi เนี่ยมีอยู่แล้วทุกที่ แล้วก็ยังมีจำหน่ายนะครับ มีช็อปอยู่ที่ไอคอนสยามด้วย โอ้โห สุดยอดไหมสุดยอดไหมคราวนี้นอกเหนือจากเจ้าตัว Redmi Note เจ็ด เนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ นี่คือตัวนี้นี่หันมาเลย ตัวนี้นะครับเป็น Mi Bluetooth Compact Speaker ทู นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็น Mi Compact Speaker ทู ที่ตัวเล็กกระทัดรัดนี่ถ้าเทียบกับฝ่ามือผมตัวแค่นี้ body นะครับเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับเนื้อวัสดุดีนะครับ ข้างล่างเป็นยางกันลื่นนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นตัวดอกไม้ แล้วก็ทำงานเชื่อมต่อกับมือถือได้อย่างง่ายดาย แล้วตัวนี้คุณภาพเสียงค่อนข้างดีแล้วก็นุ่มด้วยนะ ในราคาพิเศษเนี่ยขายกัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามี่จะทำราคาได้ถูกขนาดนี้นะครับ เพราะตอนแรกผมยังคิดว่าประมาณสัก ห้าร้อย บาทซะด้วยซ้ำเพราะว่าเคยไปซื้อไอ้ wireless ที่เป็น speakerphone มันค่อนข้างราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เนี่ย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับแบรนด์มี่ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งออกนะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีตัวเครื่องกรองอากาศ ซึ่งก่อนหน้านี้สร้างปรากฏการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า นะ เครื่องฟอกอากาศของมี่เนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เดิมทีจะมีอยู่แล้ว สาม รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นเล็กกลางใหญ่ตามขนาดของห้อง ตอนนี้ออกมารุ่นใหม่ล่าสุดชื่อ เอช ทู นะครับ เอช ทู ตัวนี้เนี่ยก็มีคุณสมบัติพิเศษคือเครื่องใหญ่สเปคดีกรองอากาศได้เร็ว แต่ฟิลเตอร์นั้นเป็น HEPA ไปแล้วนะครับ หรือ เอช อี พี เอ นั่นเอง โอ้โห สุดยอดมาก ๆ นะครับใครที่กลัวเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า แต่นี้ปลอดภัยได้แน่นอน ที่สำคัญที่สุดสามารถมอนิเตอร์ผ่านแอปนะครับของตัว Mi Home ได้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเปิดเครื่องนี้อยู่ที่บ้าน แล้วกลัวลูกของคุณเนี่ยจะได้รับมลพิษที่อันตรายเนี่ยสามารถตรวจเช็คคุณภาพ แล้วก็มิเตอร์ในการแจ้งเตือนเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันทางมือถือได้เลยครับ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดมาก ๆ แต่ยังไม่จำหน่ายตอนนี้นะครับ จะมาจำหน่ายเร็ว ๆ นี้ เดี๋ยวเขาประกาศให้ฟังอีกทีหนึ่ง แต่ราคาจำหน่ายจะอยู่ประมาณสัก หมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ กับเครื่องกรองอากาศคุณภาพขนาดนี้
เคมีโหมดกลางคืนนะคะโหมดกลางคืนเนี่ย
คราวนี้นะครับเราจะมาลองทดสอบนะครับถ่ายภาพด้วยกล้อง Redmi Note เจ็ดนะครับ
กล้องหลัง นะคะ กล้องหลังความละเอียดสี่จุดแปดล้านพิกเซลนั่นเองเนาะ
อย่างที่บอกนะครับ Redmi Note เจ็ดเนี่ยเป็นกล้องเอไอ นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้พอเราส่องเข้าไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหมัน tracking ใบหน้านะครับแม้ว่าจะเป็นตุ๊กตานะก็ยัง tracking เลย
ก็ในเรื่องของการถ่ายภาพกลางคืนคือรูปตัวอย่างที่เขาส่งมามันค่อนข้างสวยมากๆนะคะแต่ว่าเราต้องไปลองที่แสงที่มันแบบโอเค
ในขณะเดียวกันเนี่ยยังเก็บแสงได้ดี สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ตอนนี้เราจะเห็นว่าตัวอย่างเนี่ยอยู่ในตู้นะครับ จะมีส่วนที่แสงส่องไปที่หน้าแต่สว่างมาก แล้วก็ตัวอื่นจะมืดนะฮะ เราจะทำการถ่ายโดยใช้ระบบ เอช ดี อาร์ เห็นไหมด้านบนนี้จะมี เอช ดี อาร์ กดไปปั๊บเนี่ยจะมี on off auto นะฮะ แล้วให้เรากด on เสร็จแล้วปั๊บลองถ่ายนะฮะ จะเห็นว่าถ้าเราถ่ายปกติเนี่ย หน้ามันส่วนที่สว่างมันจะสว่างหายไปเลยไอ้ส่วนนี้มันมืดมันมืดไปเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวตุ๊กตาตัวนี้พอเมื่อเราถ่ายดูให้ดีนะฮะ มันขึ้นเป็น เอ ไอ รูปหน้าคน นี่เห็นไหมขึ้นมาเป็น เอ ไอ เป็นรูปหน้าคนให้รู้ว่ากำลังถ่ายรูปคนอยู่ นี่ผมเมื่อถ่ายเสร็จมาดูรูปกัน นี่นะฮะ ตอนนี้ผมถ่ายความละเอียด สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็ใช้เป็น เอช ดี อาร์ เห็นเลยไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าส่วนที่ไฟมันส่องมันหย่อมตรงหน้าตรงเนี้ย ซึ่งถ้าเราถ่ายด้วยโหมดปกติไม่ได้เปิด เอช ดี อาร์ เนี่ยมันจะสว่างไปเลย ขาวโพลนไปเลย แต่ตอนนี้พอเปิดเป็น เอช ดี อาร์ เนี่ย มันนุ่มนวลแล้วมันเก็บ detail ส่วนที่สว่างที่ไฟมันหย่อมไว้ตรงปากของตุ๊กตาเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากๆ ในขณะเดียวกันเนี่ยตรงแถบผ้า สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซลที่เห็นผ้าเป็นลายผ้าเม็ดๆเลยนะ โอ้ สุดยอดนะ นี่ไม่บอกเผินๆเนี่ยผมนึกว่าใช้กล้อง เอส แอล อาร์ กล้องตัวคูณด้วยซ้ำเห็นไหมฮะ ลายผ้านี่มาเป็นเม็ดๆเลยฮะ โอ้โห โหดมาก ๆ เลยสำหรับเจ้าตัวกล้องของ Redmi Note เจ็ด นะครับ ก็ถือว่า นี่ขนาดแผนที่แสงน้อยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือมันแสงมันแตกต่างกันมาก ๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของ เอช ดี อาร์ แล้วก็กล้องของ Redmi Note เจ็ด สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซลในวันนี้ครับ โอ้โห วันนี้สนุกสนานมาก ๆ นะครับ แล้วก็เขาบอกไว้เลยว่าเป็นงานอีเวนต์เปิดตัวนะที่ผมนี่กรี๊ดแล้วกรี๊ดอีกแล้วกรี๊ดอีกนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์สินค้าเนี่ยโหราคามันแบบกระชากใจจริงๆ บอกเลยนะ จบงานนี้ของมันต้องมีหลายรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังลำโพง เป็นเครื่องฟอกอากาศ เป็นโทรศัพท์มือถือ Redmi Note เจ็ด ซึ่งจะบอกไว้เลยฮะ สเปคไม่ใช่ดีอย่างเดียว โอ้โห ราคาเทพมาก ๆ ด้วย แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะครับ ใครก็ ห้ามไม่ได้กับโทรศัพท์มือถือที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ใครก็คนก็กล่าวถึง นั่นก็คือ redmi นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมชาว HYPER PIXEL นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้ววันนี้นี่ได้ของแจกพิเศษด้วยนะ นี่อย่าอิจฉากันล่ะตันตันตันนี่โอ้โห สปีกเกอร์ถูก สุดยอดเลยขอขอบคุณบริษัท xiaomi มากนะครับสำหรับของขวัญน่ารักน่ารักแต่ว่าแฟนคลับที่บ้านอะไรนะ อยากได้เหรอ อดนะฮะ ไม่เป็นไรสำหรับวันนี้พวกเราชาว HYPER PIXEL นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าเราจะมารีวิวสินค้าอุปกรณ์ไอทีแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวรวมไปถึงเทคนิคการถ่ายภาพดีๆ อะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเรา แล้วโอกาสหน้าผมบริษัทสีแล้วก็ทีมงานชาว HYPER PIXEL จะมาพาเยี่ยมชมไปดูงานเปิดตัวไปดูสินค้าอุปกรณ์ไอทีอะไรที่น่าสนใจเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย HYPER PIXEL แล้วเจอกันใหม่ครับ ชาว xiaomi สุดยอด
Check your mind, check your mind, check.